ว่างแหละ
คุณเติร์ดครับ
ถ้าไม่ว่างก็น่าจะตีกอล์ฟอยู่อะ
<laughs> เดี๋ยวชวนเติร์ดเสร็จเดี๋ยวชวนอีกคนหนึ่งมา ไม่รู้มาเอ้ย
นะ
ต่อเสียงหน่อย
มาจริง
มาจริงๆด้วย
อ้าว ผมมันไลฟ์ได้สามคนเหรอ What's up
What's up
มันทำมันนี่มันแบบไลฟ์ห้องอย่างนี้ได้แล้วเหรอไลฟ์ที่4คนเลยเหรอครับทุกคน
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ยอด
ได้สี่คน
แล้วมีคนนึงอ่ะเดี๋ยวขอลองชวนก่อนนะไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่า
ใครอ่ะวูดโฟนล็อกเหรอ
ชวนแม่ไหม
<laughs> ขอโทษครับพี่วูด
แม่สวัสดีครับ
เฮ้ยชวนจริงเหรอพี่วุฒิไม่รับวะเนี่ย
ชวนผู้บ่อ
Only three guests can be in your live room อ่ะได้3คนอ่ะทำไมอ่ะ ชวนได้แค่3คนครับ
เจมอยู่ไหน
จริงเหรอ
เดี๋ยวลองโทรหา
สี่คนสี่คนผมเห็นอยู่
นี่เนี่ย กดขึ้นว่ามันเขียนว่า only three
เขาไม่ได้ไลฟ์ได้ทีละ20คนเหรอ
อันนั้น ไลฟ์ไม่ไหนวะ กดไลฟ์แล้วมันบอกว่าได้แค่3คนน่ะ
เอ้ยพี่วุฒิ
เดี๋ยวโดนไปแล้ว
พี่วุฒิสวัสดีครับ
<laughs>
เดี๋ยวโดนไปนะคุยไป ดูสวัสดีครับ
วุฒิสวัสดีครับ
ครับก็ สรุปสั้นๆง่ายๆนะครับผมเรามี AS5G นะครับผม X Porsche นะครับ X X Third นะครับ X Jackie นะครับ X Third ปล่อยไปแล้วนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่แอปพลิเคชัน AS5G Play VR นะครับผม ก็วันนี้ 6 โมงเย็นจะเป็นของผมนะครับกับชื่อตอนว่า Fit and Firm Secret by Porsche นะครับ
ครับ
ก็คือร่วมกันขายของนะครับแล้วก็แฮชแท็กของผมวันนี้คือ hashtag AS5G Play VR X Porsche นะครับ มันกดฟิลเตอร์ข้างในไลฟ์ได้ด้วยเหรอ
ได้สิ
กดยังไงอ่ะ
มันจะมีหน้ายิ้มแล้วก็มี เนี่ยไอ้คิตเตอร์
อ๋อ
เฮ้ยค้างเลย
ไม่เห็นได้เลย ได้ว่ะ ทำไปทำไมก่อน และนี่คือวิวัฒนาการนะครับผมจากเซลล์ ซึ่งเมื่อกี้จะเห็นประชาชน
โคตรปั่น
เราลืมเลยไม่เอาสวัสดีครับ
แม่เอาสวัสดีครับ
แม่ปอเช่บอกสวัสดี โอ้ยผมยาวไม่ไหวแล้ว
ดูเดอะฟิลเตอร์แต่ละคน
แม่บอกให้ใส่หมวก
อันนั้นคืออะไรทำไมหน้ามัน glow จังเลย
หน้าแบบ The Week
โหแจ็คกี้
โอ้ย ชวนก็มาไลฟ์อะไรวะเนี่ย
ครับ AS 5G Play VR นะครับ
เกินต้าน ใช่ครับผม
อย่าลืม
AIS 5G Play VR X Porsche นะครับ
ไปโหลดกันเยอะๆนะ
ใช่ครับ แต่ละตอนก็จะเห็น
Fit and Firm ครับ
ใช่ครับ
โหลด ที่ App Store และ Play Store นะครับผม
ใช่ครับ ก็จะเห็น
ครับเราจะได้เห็นเทรนเนอร์ปอร์เช่กันนะฮะ <laughs>
ครับรอดูผมด้วยนะครับผม แล้วก็คุยกันในแฮชแท็กนะครับผม AS5G PlayVR X Porsche นะครับ
ครับ
ใช่แล้วครับ
ย้ำนะครับ #AS5G Play VR X Porsche นะครับ
ครับ ดูเติร์ดยิ้มดูเติร์ดยิ้มดูเติร์ด
และ AS 5G Play VR X Jackie ที่ ในอนาคตนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่แล้ว
เกินต้านจริงๆเลยสองคนนี้ไม่ไหวจริง
พี่เติร์ดกำลังไปไหนอ่ะ
ฮะ ออกมาทำธุระครับกำลังจะกลับบ้านครับ
ใส่แมสสองชั้นนะครับผม ดูแลสุขภาพดีมากครับ
ใช่ครับ
ดีครับดีครับดีครับ
มีอีกชั้นปะ
จริงๆจะใส่สามชั้นแล้วแต่หายใจไม่ออก คือถ้าผมใส่สี่ชั้นได้ผมก็จะใส่นะฮะ
ไม่ต้องกินให้กล้องเห็นก็ได้ได้กิน ได้กินน้ำอะ
สาธิตวิธีกินน้ำ
อ๋อ อ๋อ เยี่ยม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 วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนั้นปะ
หน้ากากเปียกเลย
เราจะคุยกันเรื่องนั้นปะ
เรื่องนั้นคือเรื่องไหนอะ
ถามไปแจ็คก่อน ลองถามไปแจ็คดู เรื่องนั้นน่ะ
เรื่อง เรื่องนั้นอะ
ใช่ปะแจ็คเรื่องนั้นน่ะ
ใช่
ต้องถึงคิวแล้วถึงคิวต้องแถแล้วว่าเรื่องนั้นน่ะคือเรื่องอะไร
อ๋อคือว่า
แบบหลายสมการนะที่จะตอบคำถามนี้ได้ไม่ว่าจะเป็นแบบ a บวก b บวก c บวก1บวก8หาร9 square root เท่ากับ อะไรแจ็คกี้
เท่ากับ sin cos tan
ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดเป็นแทนคอสไซน์นะจ๊ะ
คือแบบนักวิทยาศาสตร์อะตนพยายามจะแบบหาเหตุผลเรื่องนี้มานานมากแต่ว่าแบบบางทีคนเรามันก็พิสูจน์ไม่ได้สักทีไงอันนี้แจ็คกี้ก็เลยแบบ ได้ทฤษฎีใหม่ขึ้นมานะว่าอะไรแจ็ค
<laughs> วันนี้ไม่ได้
รอฟังอยู่รอฟังอยู่แล้ว มันไม่ได้เหรอ ทำการบ้านอยู่ไงสมองแบบสมองกำลัง เคยคิด
บันเทิงวะ
ไหมว่าแบบมนุษย์ทุกคนน่ะคือ AI ที่พัฒนาแล้ว
ครับ
AI ที่พัฒนาแล้ว
แบบเรากำลังสร้าง AI อยู่ใช่ไหมแต่จริงๆมนุษย์ทุกคนน่ะคือ AI ที่สมบูรณ์แบบแล้วถูกส่งมาอีกดาวหนึ่งเพื่อทดสอบว่า AI เนี่ยมันสามารถ มันแบบมันจริงหรือเปล่า AI มันใช้ได้จริงหรือเปล่า
ใช่ซึ่งความเป็นจริงแล้วพวกเราก็แค่อยู่ใน simulation อันหนึ่งแค่นั้นแหละ
ใช่ไหม น่าสนใจ
ใช่
ใช่
แล้วก็มี AR ด้วย
ใช่ก็คือ AS
ใช่ครับ
แล้วก็มีทำงานเสร็จปุ๊บมี VI ก็คือ AS 5G นะครับ
อ่ะ
Play VR นะครับไปโหลดกันด้วยนะฮะ
ต้องเลย
เฮ้ย
โอ้
เยี่ยมจริงเลย
ยงเก่งว่ะ
เยี่ยมจริงเลย พี่ปาร์ตี้สวัสดีครับ
ปฏิสวัสดีครับ
ปาร์ตี้สวัสดีครับ ผมดูคลิปพี่บ่อยมากเลยครับ
ยังอยู่ปะพี่ปาร์ตี้ยังอยู่ปะ พี่ปาร์ตี้คอมเมนต์ว่าคุยอะไรกันเมื่อกี้
สาระหาไม่ค่อยได้ครับผม
ฮะ แต่สาระที่หาได้นะ 6 โมงเย็นนี้นะครับผม
มีคนบอกให้ถอดหน้ากาก
จะมี AS 5G นะครับผม X Porsche นะครับพี่ต๊อกพี่แอนเฟิร์ม Secret by Porsche นะครับผม เนี่ยโหขาย
ครับ
เต็มที่
ใคร ใครอยากรู้นะฮะวิธีบริหารร่างกายนะครับผมก็เข้าไปดูกันได้ครับสำหรับใครที่อยากจะสุขภาพดีนะครับ
ขอบคุณครับ ทำไมไม่รู้เยอะจังครับคุณครับฮะ
ฮะ
ไม่รู้เยอะจังครับ
ผมเท่
<laughs>
ผมได้ทำการ interview นะฮะกับนักแสดงใน เรื่องนี้มาฮะ
ครับ
ผมก็เลยรู้นะครับ
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดไปเลยครับ
ต้องรอดูใช่ไหมครับต้องรอดู
ต้องรอดูครับผมใครอยากรู้ว่าแบบ มันจะแบบอะไรขนาดไหนก็อย่าลืมนะครับ6 โมงเย็นนะครับ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
พี่เติร์ดหน้ากากดอกไม้ไฟ1
นี่คือตอนนี้
ปีแล้วเหรอ
ฮะ
หน้ากากดอกไม้ไฟ 1ปี
ปีนึงแล้วเหรอ ตายแล้ว1 ปีแล้ว
ปีแล้วเหรอ
เออยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โควิดโควิด
หลังจากถอดหน้ากากก็อยู่แต่บ้าน
ชีวิต ใช่ ไม่หลังจากถอดหน้ากากก็คือใส่หน้ากากใหม่นี่แหละเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเออว่า ทุกคนฟัง Music On ของเติร์ดไปยังครับ
ใช่ครับ
ครับผมเพลง
ของ
เลมีดาวนะฮะ
ใช่โอ้ผมเห็นเต็มเลยนะคนเอาไปออกข่าว
เลยมีดาวนะครับผม
ฮะ
เลยมีดาวของเติร์ดนะ
บอกว่า อินมากส่ง
ดูเอง
inner จากสีหน้าได้ดีมาก
ช่องทางนะครับ YouTube 4 Lock Music นะครับผมไปดู Music On ตอนที่2ได้คือเติร์ดเอ้ยตอนที่3ได้นะครับผมเติร์ดเลมีดาว ตอนที่2นะครับผมแจ็คกี้เพลง 24/7 นะครับ
เอ๊ะ
แล้วก็ตอนแรก Trinity เพลง Yesterday Today Tomorrow นะครับ
ใช่ครับ
อ๋อมันตอนที่สามเหรอ
ถามแล้ว
อ๋อเออว่ะ
มันมีตอนด้วยเหรอเป็น EP อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็แบบวิดีโอที่3อ่ะวิดีโอที่3
อ๋อเดือนที่สาม
ครับผมส่วนใครอยากดู EP ที่4 5 6 7 8 9 10นะครับก็ add โฟนล็อกไปนะครับ
ครับ follow ไปนะครับ
บอกโควิดนะครับ บอกโควิดด้วยนะฮะ
ดูกันเยอะๆหน่อย
ใช่ครับ
ดูเยอะๆนะครับ
ปั่นวิวให้หน่อย
<laughs> นี่คือคำออนเนี่ยปั่นวิวให้หน่อย
ใช่แล้ว ไม่บอก
ส่วนใครที่ปั่นวิวอ่ะอย่าลืมกด Subscribe นะครับผม
ใช่
นี่ไม่เหมือนการสั่งเหมือนการสั่งจังเลย
กด Subscribe นะครับอย่าเข้ามาดูเฉยๆนะครับ
EP ของผมนะครับ
สรุปเข้าไปดูแล้วกด dislike
ไม่มีนะครับ EP ของผมไม่มีนะครับ
ใช่ของพี่เช่ไม่มี
ใช่
ใช่ของเต้ไม่มี
ใช่
คือ มันคือจะถ่ายแล้วครับจริงๆอะแต่ว่าเราโดน cancel มาก่อนนะครับ แล้วมันต้องใช้ production เลยถ่ายเองไม่ได้นะครับทุกคน
เราช้าไปแค่วันเดียวเท่านั้นครับ
เราช้าไปแค่วันเดียวนะครับ
ใช่ มันเป็นอะไรที่แบบ
หนึ่งวันครับ
กองเสร็จกองทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ
รู้สึก รู้สึก
เราพลาดไปแค่หนึ่งวันครับ
ไม่ทุกคนบอกว่ามีพิรุธหมดเลยไม่มีครับ ไม่มีผมไม่มีครับ
พิราบ
พี่เช่ดูวินเซนโซยัง
ดูเลยนะ
วินเซนโซ
วินเซนโซคืออะไร
โอ้โห นุกมาก
คล้ายๆเอสเปรสโซ่อะ
ไม่ไปดู
ถ้างั้นขออเมริกาโน่ดีกว่า
วินเซนโซอะอย่างสนุกจุงกิเล่น
มันคือซีรีส์เกาหลีเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราดูนี่เพิ่งแบบดูแฮร์รี่พอตเตอร์จบแบบ8 ภาค7-8 ภาคอะ ที่มัน2 ภาคอะ2 ภาคคุณต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเติร์ดค้างอ่ะ
อ๋ออยู่ดีๆโทรศัพท์ไปเชื่อม Wi-Fi อะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับ ปิดก่อน
ปิดนะครับ แล้วก็ใช้ Cellular Data นะครับ เพราะว่า AIS เร็วมากฮะ
AS
ใช่
กระบวนการขายแบบ 100%
ผมใช้อยู่ 5G ไม่มีสะดุดเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยว นี่ยังไม่ได้กดเปิดเลย
ครับ ดีนะเพราะว่าIG Live มัน save เราไม่ save นะครับผมใครทันก็ทันนะครับ เราก็จะเห็น
ใช่
ใช่ครับเพราะว่านี่เป็นคอนเซปต์ของเรานะฮะทุกครั้งที่เราไลฟ์เราจะไม่ save
ใช่
ทันก็ทันนะเพราะว่าเราเป็นการรวมห้องแชทแบบโบบา ที่จริงไม่ได้จะโบบาหรอก
เพราะว่าถ้าเรา save ไลฟ์มันก็จะไม่ใช่ไลฟ์ไง
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
พูดมีเหตุผลมาก
ถ้าเรา save ไลฟ์มันก็ไม่ใช่ไลฟ์นะเพราะฉะนั้นถ้าเราไลฟ์ก็เข้ามาดูให้ทันแล้วก็อย่ากดออกไปก่อนฮะ
ถูกต้องครับ
เนี่ยหายไปหลายคนแล้ว
ใช่เพราะว่านานๆทีพวกเราจะไลฟ์
เป็นหลักการนะฮะ
เบื่อ สงสัยดูเราแล้วบอกว่าแบบคุยอะไรกันไม่มีสาระเลย ขายของ
ถูกต้องครับเราไม่มีสาระครับ
อย่าง
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่มีสาระคือ6 โมงเย็นวันนี้นะครับผมที่แอป AIS 5G Play VR นะครับ
ใช่
จะมีตอนของผมนะครับพี่เดมเฟิร์ม Secret by Porsche นะครับผม เยี่ยมจริงๆฮะ มีจังหวะขายของ
เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยมีคนอัดอ่ะ เขาบอกว่าเราไม่
มีคนอัดนะครับ
save ก็มีคนอัดไลฟ์ไว้
ขอให้ไฟล์ที่อัดพังนะครับ
ผมขอเก็บค่าลิขสิทธิ์ได้ไหมครับ
โหดอะไรปะโหดอะไรปะ
พี่เติร์ดขอคำคมหน่อย
ฮะ ขอคำคม
ขอคำคมหน่อยเขาบอกขอ
กรรไกร
ใช่
กรรไกร
มีดใช่
คัตเตอร์มีด
ไม่ได้ครับ
<laughs>
<laughs> คำคมไม่มีอ่ะ
ฟัง
ใช่ขอคำคมหน่อย
สองคนนี้คือ คาตานะ
โหเขาไปถึงญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ไปไกลนะ
อยากเอาอะไร
ถ้าคำคมก็ต้องหาใน Google เพราะว่าไม่มีคลังคำคมอยู่ในหัวเลย
ใช่สมัยก่อนอ่ะที่เล่นเนี่ยคือแบบว่าทุกๆคนจะต้องหาคำคมมาลงเป็นแคปชั่น
ลองหาดิ สมัยก่อนนะ
คำคม
ใช่ <laughs> เหมือนผมคุ้นๆเหมือนพี่เติร์ดลงว่าอะไรสักอย่าง
เฮ้ยลง
สมัยก่อนเขาฮิตกันคำคม
ทุกคนสมัยก่อน ต้องลงสมัยก่อนมันฮิต เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
สมัยก่อนนี่หาในนี่เลย Pinterest ปะ แล้วก็เขียนว่า quote แล้วก็เอาเป็นแคปชั่น
ยอด
ไหนว่าคำคมหาอยู่
ทำไมปากเติร์ฟฟูจังวะ
ฮะ คนไม่รู้จัก
ใส่ฟิลเตอร์
เทคโนโลยีที่เรียกว่าฟิลเตอร์ Instagram หรอครับ
อ๋อผมเข้าใจครับขอโทษที่ สงสัยนะฮะ ให้อภัยผมด้วย
คือเดี๋ยวนี้แบบ อืม คนเราไม่ต้องแต่งหน้าแล้วนะแค่เข้าฟิลเตอร์ IG
ครับ หรือว่ามีวิธีหนึ่งครับ ไม่ต้องไปเห็นหน้าฮะ
ครับ เออพูดถูกว่ะ แจ็คกี้ขอคำคมหน่อย
ผมว่า
คำคมเหรอ
work เหมือนกัน
เอ้ยเอ้ยผมเจอแล้ว เอ้ยแมวอ่ะ ไม่ชอบเล่นคำคมอะ
เฮ้ย เชี่ยปิดไฟทำไมอ่ะ
ก็ ไม่ต้องแต่งหน้าไงเต๋อบอกว่าใช้ฟิลเตอร์ <laughs> เลยบอกว่า ผม เลยบอกว่าแบบมีวิธีหนึ่งคือปิดไฟ
อ๋อ
อ๋อ เออดีว่ะ
ใช่ปะหน้าใสปะ
โหเห็นแต่ฟัน
เออ เปิดไฟก่อน
แจ็คกี้ขอคำคมหน่อย
คำคมเหรอผมขอนึกก่อนนะ คิดไม่ออกอ่ะ
ไอเช่ขอคำคมหน่อย
อีโต้
ฮะ
อีโต้
เล่นไปแล้ว
สีเหลือง
อ๋อ เราจะเอาไปทำไมก่อนเอาไปทำไมก่อน
เร็วสีเหลือง
ก็แจ็คกี้เป็นคนเปิดมา
สีเหลือง
สีเหลืองอะไรอ่ะ
yellow ไหม
ฮะ
สีเหลือง yellow มีดอีโต้ รถกระบะ วีโก้
ผมจะปล่อยให้ไลฟ์นี้เป็นของคุณสองคนนะครับผมเจอกันนะ
<laughs> สุดยอดไปเลย ที่นี่ที่ไหน
นี่คือถ้าเกิดแบบไม่มีอะไรเราก็จะไม่แยกย้ายกันใช่ไหม <laughs> เหมือนไม่ได้เจอกันนาน
คนรักแฟนคลับ
เออ
ย้ายไปเถอะ
เออแม่บอกว่าอะไรไปเถอะ
ไม่เอาผมหิวข้าวครับผมยังไม่ได้ทานข้าวเลย
พูดถึงข้าวผมก็หิวเหมือนกัน
กดก่อนเดี๋ยวแม่กุ้งก็มาส่ง เดี๋ยวแม่โทรบอกแม่กุ้งยกไปหน้าคอมด้วย
โอ้โห
คิดถึงเกมจัง
ว่างกันเนาะ
มีคนบอกว่าคิดถึง
พี่เจมส์อยู่ไหนนะ
พี่เจมส์อยู่ออสเตรเลีย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ในไอเดียอยู่ไหนตอนนี้
พี่เจมส์จะเจอแมงมุมเปล่าเขาบอกแมงมุมตัวใหญ่
ไปหานกหาบ
อยู่ มันมีสองภาค
แบบโตเท่านี้
พี่เจมส์ถ่ายติดพี่เจมส์ถ่ายจิงโจ้อึมาใน IG Story ด้วย
พี่เจมส์ต้องเจอแมงมุมตัวเท่านี้อะ
Huntsman Spider เป็นแมงมุมที่ไม่น่ากลัว
อ๋อ
แต่น่ากลัวมาก
ก็เคยเห็นเขามีคนบอกว่าเจอในหูฟังอ่ะ like what
อยู่ที่ชายหาดไงเราอยู่ในหูฟัง
อยู่ในหัวฟังแบบ ครอบหูแล้วตัวเท่านี้อ่ะ like แบบอะไรวะ
ไม่วางไว้อยู่
ไม่
แล้วมันอยู่ข้างในตอนหยิบขึ้นมาเลยเห็น
ลองคิดดูดิเดี๋ยวว่าถ้าไม่ได้มองแล้วแบบใส่เข้าไปอ่ะ
มันไม่กัดมันไม่กัดด้วย
เออมันไม่กัดแต่มันก็ไม่ควรมาอยู่ในหูแล้ววะ
ใช่ใช่พูดถูกพูดถูกอีก
อ่า ไม่ไหว
ผมไม่มีอะไรจะคุยแล้วว่า
แล้วเราแยกย้ายไหมเดี๋ยว ฝาก
ไปจ้า
เนอต่อก่อนเลยก็ได้
ผมหิว
เดี๋ยวฝากงานอีกทีนึง
จะไปกินข้าว
ครับขอบคุณที่มาจอยกันนะครับ
จะไปกินข้าว
ครับผม
ขอบคุณมากครับที่มา
ครับ
ครับผมสำหรับมติการประชุมวันนี้นะครับก็ขอยุติการประชุมแค่นี้นะฮะ
จอยกัน ที่การประชุมนะครับวันนี้ได้สาระดีมากครับ
หกโมง 6 โมงเย็นครับอย่าลืมกินข้าวนะครับ
6 โมงเย็นนะครับอย่าลืมล้างมือก่อนกินข้าวนะครับ
ครับ6 โมงเย็นนะครับผมมีอีกอย่างหนึ่งที่อย่าลืมนะครับอย่าลืมดูใน episode ของผมนะครับใน ASRG Play VR นะฮะ
ฝาก
ไม่ไปแล้วเหรอ
ฝากเลมีดาวด้วย พี่เชี่ยต้องกดปิดไลฟ์
ฝากเลมีดาว
ครับ
Music On นะครับผมช่อง
แล้วก็
10
ฝาก247ด้วยนะครับ
24/7 พอ
24/7 ครับ แล้วมัน 247ไม่ได้เหรอ
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ 24/7 นะครับฝาก Music On ของแจ็คกี้นะครับแล้วก็ฝากเพลง original ด้วยนะครับเช่นเดียวกับเพลงที่เติร์ด cover ไปเลมีดาวฝากที่เติร์ด
ครับ
cover ไปแล้วก็ฝาก original ด้วยนะครับ
ครับ ฝาก 247ด้วยครับ
247ด้วยครับ
ล้อเล่น 24/7 ครับ ไปดูได้
บ๊ายบาย
เจอกันครับขอบคุณที่มา
บ๊ายบาย
เจอกันพี่เชเจอกันพี่เติร์ด
บ๊ายบาย
เจอกันแจ็คกี้เจอกันใช่ บ๊ายบาย
บาย
บาย
บายครับ
บาย
บายครับปิดไงอ่ะใครปิดเป็นก็ปิดให้หน่อย
ปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวต้องฝากแบบชัดเจนอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเคได้
อ๋อไอ้แจ็คมา ได้เวลาของเราแล้ว
เออ ขอแบบมีสาระก่อน ปวดหัว
ไอ้แจ็คค้างเหรอ
ตั้งใจ
บ๊ายบาย
ไป ไป
บ๊ายบาย ผมไปแล้วนะพี่เชเจอกัน
ไปละ
เออบ๊ายบายเจอกันเจอกัน ยังไม่หยุดอีก
ไปละ
เจอกัน โอ เคครับ เรากลับมามีสาระกันนะฮะ ครับผม โอเคครับ โอเคครับ attention ครับทุกคน โอเคนะครับอยู่กับผมนะครับ อยู่กับผมนะครับ โอเคครับ ขอหายใจเข้าหายใจออกก่อนโอเคครับ 6 โมงเย็นวันนี้นะครับ ผมมีโปรเจกต์กับ AIS 5G นะครับผมมีทั้งเติร์ดผมแจ็คกี้เลยนะครับซึ่งของผมจะมีเป็น AIS 5G X Porsche นะครับผมที่แอปพลิเคชัน AIS 5G Play VR นะครับโหลดมาได้นะครับ 6 โมงเย็นวันนี้จะมี episode ของผมที่ชื่อว่า Fit and Firm Secret by Porsche นะครับผม ก็เราจะ มีเรียกว่าการออกกำลังกาย บอกแค่นี้พอนะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็ มีอะไรสามารถพูดคุยกันได้ในแฮชแท็กนะครับ AIS 5G Play VR X Porsche นะครับ สาระครับ สักครู่นะครับมีคนโทรมาครับผมขอ สักครู่ครับ เดี๋ยวผมรับสายนะครับขอโทษครับ โอเคครับ ต่อครับ ได้ยินผมใช่ไหมฮะ โอเคครับ ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ ขออนุญาต ลาไปดูรอดูตัวเองก่อนนะครับ อีก 16 นาทีนะครับผมก็ episode ผมจะมาแล้วนะครับผม มาเจอกันนะครับทุกคน วันนี้ขอบคุณที่มาดูกันมากๆนะครับ หวังว่าทุกคนจะมี <laughs> ความสุขกันนะครับผม เมื่อกี้มีคนโทรมานะครับ ริงโทนเป็นของเกม Death Stranding นะครับ เจอกันนะครับ ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะครับพวกแอลกอฮอล์นะครับผม ทานข้าวนะครับ แล้วก็ดื่มน้ำให้ครบนะครับผมดื่มน้ำเยอะๆนะฮะ เจอกันนะครับ พี่
ครับทุกคนสวัสดีครับ